สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำไพ่นะครับ ซึ่งเป็นไพ่ Oracle เนาะซึ่งเป็นไพ่ที่ของ คนไทยเป็นผู้ผลิตนะครับ อันนี้ชื่อไพ่ทำดีสมหวัง นะครับ เป็นไพ่ Oracle นะครับ ผู้ผลิตก็จะเป็นท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขาวนิชนะครับ หรือที่เรียกกันว่าอาจารย์สมบูรณ์สุขนั่นเองนะ ในชุดนี้นะครับจะเป็นชุดชื่อทำดีสมหวังนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 100 ใบนะครับ ในความหมายของไพ่เนี่ยผมเองผมก็จะพยายามนะครับเอามาอธิบายความหมายของไพ่แต่ละใบนะครับ ในแต่ละคลิปจะแยกเป็นชุดเป็นชุดไปนะฮะก็ยังไงก็ต้องฝาก กดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะทำผลิตขึ้นมานะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวไพ่นะครับ ด้านหลังของไพ่เนี่ยก็จะเป็นรูปของ จุดเทียนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไพ่ชุดนี้มันมีการพัฒนามาแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ 3 แล้ว ซึ่งก็จะมีจำนวนไพ่ที่เยอะกว่าไพ่ชุดอื่นด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายความหมายของไพ่นะครับ อาจจะแยกเป็นคลิปนะครับ วันนี้สักประมาณ 4 ใบนะครับ ในความหมายของแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับทั้งด้านความรักการงานนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกเลยนะครับนี่นะครับ ไพ่นี้จะเป็นรูปขององค์พระพิฆเนศนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ใบแรกเลยนะครับไพ่องค์พระพิฆเนศเนี่ยหมายเลข1นะครับความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าเป็นในมุมมองของการงานนะครับ ความหมายของไพ่จะหมายถึงเรื่องของการ เริ่มต้นงานใหม่นะครับ หรือได้โอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการในการที่จะเป็นเรื่องของเชิงบวก เป็นไพ่พลังบวกใบแรกเลยนะครับ บอกถึงความสำเร็จบอกถึง ความสุขความสมบูรณ์นะครับ ซึ่งในด้านของงานเนี่ยคุณเองอาจจะเลือกของ สายงานที่สามารถทำได้หลายอย่างหลายด้านด้วยกันนะครับ เพราะว่าตัวไพ่สังเกตนะครับ เราให้มองที่ตัวพื้นหลังของไพ่เนี่ยจะมีภาวะสีโทนสีเป็นสีขาวเนี่ยมันบอกถึงความสำเร็จความสุขนั่นเองนะครับ ส่วนตัวองค์พระพิฆเนศท่านเขาจะมีกรนะฮะมีมือหลายมือนะครับ ความหมายคือสามารถหยิบจับทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย ซึ่งเทพองค์พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จอยู่แล้วนะครับนะให้เรามองไพ่ไปรูปภาพแล้วอธิบายใช้จิตสื่อกับตัวไพ่นะครับ จะได้ความเข้าใจนะครับมากกว่าการที่จะมานั่งท่องจำเนาะโอเค คราวนี้มาในด้านการเงินบ้างนะครับ การเงินก็ต้องบอกว่าเป็นในเชิงบวกอีกเช่นเดียวกัน ก็คือความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ได้ดอกออกผลนะครับ มีเรื่อง ข่าวดีโอกาสทางด้านการเงินที่แบบค่อนข้างเป็นในเชิงบวกนะครับ นี่ถือว่าดีมากๆนะโอเค ในด้านต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยก็เป็นภาพรวมก็สมบูรณ์แข็งแรงดี แต่สังเกตไหมครับว่าตัวองค์พระพิฆเนศเนี่ย เป็นลักษณะยืนนะครับยืนขาตรงข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งเป็นลักษณะเหมือนพักเข่านะพักเท้านะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าภาวะสุขภาพที่ต้องระมัดระวังก็คือ1นะครับโรคที่เกี่ยวกับหัวเข่านะครับกับขานะแล้วก็ น้ำหนักตัวนะครับนี่ต้องบอกว่าระวังเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับเป็นภาวะที่อาจจะเหมือนถึงโรคอ้วนหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นง่ายนะครับนี่คือในด้านของสุขภาพเนาะแต่ในภาพรวมก็ยังไม่รุนแรงนะเป็นภาวะที่ยังไม่หนักมากนักมาในด้านของความรักบ้างนะครับอันนี้จะเป็น ในสถานะของคนที่เป็นคนโสดเนาะเขาบอกว่าคนที่ได้ไพ่แบบนี้ครับไพ่พระหรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในด้านความรักเนี่ยถ้าคนโสดเขาบอกบางทีอาจจะคุณอาจจะไม่ได้อยากที่จะมีใครหรืออยู่คนเดียวได้ครับนะเป็นภาวะโสดแต่มีความสุขได้เหมือนกันนะส่วนในด้านของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่า มีเกณฑ์จะได้เขาเรียกแต่งงานมั่นหมายมีข่าวดีมีงานมงคลนะครับหรือเจอคู่ที่เขาเรียกว่าเหมือน บารมีเสมอกันบุญเสมอกันนะครับเขาเรียกว่าอยู่กันอย่างมีความสุขฝักใฝ่ในด้านธรรมะและศีลธรรม นี่คือความหมายนะครับของทั้งหมด ในเรื่องของไพ่ใบที่1องค์พระพิฆเนศนะครับเรามาดูต่อนะครับ ใบที่2นะครับ ใบที่2เนี่ยจะเป็น ดอกบัวนะครับเขาเรียกว่าเป็นไพ่ชื่อบัวตูมบัวบานนะครับไพ่ใบนี้นะครับสังเกตนะครับว่าโทนสีด้านหลังเนี่ย จะเป็นสีขาวนะครับบอกถึงอะไรครับบอกถึงภาวะความสุขความสมบูรณ์นะครับ เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างในเชิงบวกดีนะแต่มีจุดแตกต่างนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเวลาดูไพ่เนี่ยต้องมองต้องสังเกตนะครับว่าไพ่นี่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เนี่ยอย่างไพ่ใบนี้นะครับดอกบัว ดอกหนึ่งตูมดอกหนึ่งบานบอกถึงความแตกต่างนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับเราลองมาฟังดูว่าความหมายของไพ่ใบนี้ จะแปลว่าอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าความหมายโดยรวมเขาก็คือเรื่องของความเบิกบานเนาะความบริสุทธิ์นะครับหรือความแตกต่างที่สามารถอยู่ด้วยกันได้เหมือนกันนะไพ่ใบนี้นะครับเขาบอกว่าความโดดเด่นนะมีสง่าดูดีมีความออร่ากว่าคนอื่นเขานะนี่ใครจับได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่ามีภาวะเขาเรียกว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นนะมาในด้านการงานบ้างเขาบอกว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่าทำงานอยู่ในสายงานที่แบบว่ามีลูกน้องหรือเพื่อนฝูงที่เราอาจจะอยู่ในกลุ่มแล้วเราเป็นจุดที่เด่นกว่าคนอื่นเขานะแล้วก็มีภาวะของ ความเป็นผู้นำด้วยความสำเร็จด้วยนะครับอันนี้คือถือว่าดีเนาะ ส่วนในด้านของการเงินนะครับในการเงินเขาบอกว่าไม่ลำบากมีเหลือใช้ทำบุญทำทานนะครับสามารถเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับในด้านของสุขภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์ดีนะครับแต่ว่าภาวะของตัวดอกบัวเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับบัวที่อยู่ในน้ำนะครับในบึงเนี่ยครับมันมีภาวะต้องมีการรับแสงแดดบ้างหรือเขาเรียกว่าออกเพื่อที่จะ ไปออกกำลังกายรับแสงออร่าแสงอาทิตย์เพื่อเป็นพลัง เขาบอกว่าสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ ต่อมาในด้านของความรักนะครับถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเขาบอกว่า คุณบางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าดูโดดเด่นมีเสน่ห์นะมีคนอยากเข้ามานะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เข้ามาสมมุติว่าคนที่เข้ามาจีบเราส่วนใหญ่มักจะเป็นอะไรที่ด้อยกว่าเราหรือแตกต่างกว่าเราเยอะนะครับแต่ถ้าในเคสที่แบบเราไปชอบใครหรือไป ปิ๊งใครเข้าเนี่ยครับในภาวะของไพ่ใบนี้จะบอกว่าคุณอาจจะมองคนที่สูงกว่า คล้ายๆเหมือนคนที่มีอะไรหลายๆอย่างโดดเด่นกว่าคุณนะครับประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมมันบอกว่ามันไปด้วยกันได้ครับนะเพียงแต่ว่ามันมีการมองสูงต่ำระดับค่อนข้างห่างกันนะครับ โอเคนี่คือไพ่ ใบที่2นะครับไพ่ใบนี้มันจะเป็นเชิงบวกอีกใบหนึ่งเหมือนกันเนาะ เรามาดูนะครับต่อมาจะเป็นไพ่ใบที่3เนาะถ้าเป็นใบที่3ก็หมายเลข3นะครับอันนี้ก็จะเป็นไพ่ เป็นรูปของการจุดเทียนนะครับเห็นไหมครับไพ่จุดเทียนเนาะความหมายของไพ่ใบนี้นะครับมันเป็นในเชิงอะไรมันเป็นในเชิงของการเริ่มต้นอีกเช่นเดียวกันเนาะแสงสว่างแสงสว่างที่อยู่ในมุมมืดมันเหมือนกับว่า ความหมายคือคุณอาจจะเจอช่วงวิกฤตช่วงที่เหนื่อยยากลำบากมานะครับแต่มีแสงสว่างซึ่งเป็นแสงที่เกิดจากไม้ขีดไฟนะครับนั่นหมายความว่ามันก็ไม่ได้สว่างเฉิดฉายอะไรมากนักแปลว่ามันเป็นการเริ่มต้นของทางออกหรือ สิ่งที่จะเข้ามาเรื่องนิมิตหมายที่ดีนะครับการเริ่มต้นที่ดีนะครับโอกาสที่ดีนะมาดูความหมายเป็นภาพรวมกันนะในด้านของ keyword ของไพ่ใบนี้มันจะบอกถึงเรื่องของการเริ่มต้นนะครับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือการที่ผ่านความผิดหวังเสียใจนะครับล้มเหลวแต่ว่าเริ่มต้นใหม่มีกำลังเริ่มต้นใหม่นะครับมาในด้านของการงานบ้างนะครับการงานก็จะหมายถึงเรื่องของคุณอาจจะมีโอกาสการได้เริ่มการใหม่ได้โอกาสใหม่ๆโครงการใหม่ๆหรือทำงานอยู่แล้ว มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่ามีไฟประสบความสำเร็จมีพลังมากขึ้นนะครับเหมือนมีกำลังใจที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับในด้านการงานเนาะ หรือได้เรียนรู้งานใหม่ๆนั่นเองนะคราวนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับในการเงินเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เห็นไหมครับลักษณะของ รอบๆเนี่ยจะเป็นอยู่ในที่มืด หมายถึงว่าการเงินของคุณเองเนี่ยอาจจะแบบ มีภาวะที่ ตึงฝืดเคืองหรือเป็นภาวะที่การเงินไม่ค่อยดีนักแต่คุณกำลังจะได้รับนะเขาเรียกว่าโอกาสทางด้านการเงินเพื่อต่อชีวิตเพื่อทำให้ผ่านช่วงวิกฤตไปได้เนี่ยเหมือนกับมีใครยื่น แสงไฟซึ่งมันไม่ใหญ่มากนะมันเป็นเล็กๆแต่มันก็คือแสงไฟที่สามารถจะช่วยให้คุณได้มองเห็นโอกาสช่องทางข้างหน้าได้อีกนะครับในภาพรวมของการเงินก็คืออาจจะมีเงินเข้ามาต่อชีวิตของคุณนะเป็นเชิงบวกนะครับ ในด้านสุขภาพบ้างนะครับสุขภาพก็ต้องบอกว่าไฟมันก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของ ความร้อน เรื่องของอุณหภูมิภายในร่างกายเขาเรียกว่าหยินหยางเนาะความสมดุลในร่างกายคุณอาจจะมีภาวะเรียกว่าธาตุไฟสูงกว่า ธาตุน้ำนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะระวังเรื่องของอุณหภูมิความร้อนในตัวเองแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับของร้อนไฟนะครับแม้กระทั่งพวกน้ำร้อนต่างๆระวังด้วยนะครับอะไรที่ร้อนๆระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนี่คือทางด้านสุขภาพ ส่วนในด้านของความรักนะครับเขาบอกคุณอาจจะมีเกณฑ์การ เจอคนใหม่เริ่มต้นใหม่ในเคสของคนโสดนะคือคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่คล้ายๆคนเก่านะแล้วทำให้คุณเนี่ย มีพลังลุกขึ้นเดินต่อได้เขาเรียกว่าคือ คนที่เข้ามาก็ไม่ได้แตกต่างกับคนเก่าซึ่งมันจะส่งเสริมดวงให้เรามีความรักที่มีความสุขได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนในด้านของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกันเนาะ กับเรื่องของ การงานกับเรื่องของการลงทุนกับคนรักของคุณนะครับคือได้ร่วมกันทำนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไพ่เชิงบวกแต่ว่าบวกในลักษณะที่มีเพิ่งผ่านพ้นปัญหามา ส่วนใหญ่แล้วคนที่จับได้ไพ่ใบนี้บางทีเขามีปัญหาครับแล้วก็กำลังหาทางออกถ้าได้ไพ่ใบนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ไพ่ใบที่3เนาะ โอเค อ่ะคราวนี้เราจะมาดูต่อนะครับใบที่4นะครับนี่เป็นหมายเลข4ไพ่ใบนี้นะครับเป็นรูปเพื่อนๆเห็นเป็นรูปอะไรครับถ้วยทองใช่ไหมถ้วยรางวัลใช่ไหมโอเคนะในไพ่ใบนี้นะครับ ความหมายของไพ่คือชื่อเสียงเกียรติยศนะลองนึกภาพว่าถ้าเราแข่งกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้รับถ้วยทองหมายถึงชัยชนะนะครับซึ่งจริงๆแล้วกว่าที่เราจะได้ถ้วยทองเราต้องผ่านการ ทุ่มเทหรือฝึกฝนนะครับแล้วก็มีภาวะที่แบบทำเพื่อเนี่ยให้ได้สิ่งนี้ซึ่งถามว่ามันมีคุณค่าเป็นทองจริงๆไหมมันก็ไม่ใช่ทองจริงแต่มันบอกถึงเรื่องของชื่อเสียงหน้าตานั่นเองนะเพราะนั้นคนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะครับนะคือมันจะบอกถึงชื่อเสียงเกียรติยศนะครับมีคนนับหน้าถือตานะครับแล้วก็มีเรื่องของชัยชนะนะครับภายหน้าดูดีนะครับแต่ภายหลังอาจจะไม่ได้ดูดีเท่าภายหน้าก็ได้ทุกๆเรื่องนะครับ เรามาดูลองแตกแยกความหมายกันนะครับในด้านของการงานนะการงานเนี่ยเขาบอกว่า คุณจะมีโอกาสที่ได้รับรางวัลได้รับคำชมเชยนะครับได้รับอะไรที่มันเป็นเหมือนความประทับใจหรือเป็นภาวะของการสรรเสริญเยินยอเนาะแต่มันไม่ใช่เงินนะครับมันเป็นเรื่องของการได้รับคำชม หรือถูกยกยอปอปั้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่เรื่องการเงินเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้รับหรือว่าได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ของภาวะของความสำเร็จชื่อเสียงซะส่วนใหญ่ นะครับมาดูในด้านของการเงินบ้างนะครับเขาบอกว่าเกณฑ์การเงินของคุณอาจจะมีเรื่องของการที่ต้องใช้เงินเพื่อซื้อหรือเขาเรียกว่าเหมือน ลงทุนนะครับไม่ได้กำไรเป็นเงินหรอกครับแต่จะได้ชื่อเสียงอะไรแบบนี้ครับนะครับนี่คือการเงินก็ต้องมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับนะ โอเคต่อมาในด้านของสุขภาพบ้างไพ่ใบนี้สำคัญมากสุขภาพเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังหน่อยนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับมดลูกนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะ จับได้ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องมดลูกไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เรื่องของไตเนาะเรื่องของถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากนะครับอันนี้คือระบบ เกี่ยวกับสืบพันธุ์ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับให้ระมัดระวังเลยนะใบนี้นะครับจะบอกถึงสุขภาพเกี่ยวกับพวกนี้ที่ผม ได้บอกไปนะครับคราวนี้มาในด้านของความรักบ้างนะความรักเนี่ยในคนโสดเนี่ยนะครับ คือถ้าคนโสดเนี่ยจะได้ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องทำใจไว้นิดหนึ่งบางทีเนี่ยภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยนะครับอาจจะดูสูงอาจจะดู เขาเรียกอะไรดูเด่น จนบางทีคนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยอาจจะไม่กล้าก็ได้นะเป็นไพ่ภาวะของ ถ้วยที่มันบอกถึงความค่อนข้างสูงแล้วก็ได้มายากนี่เพราะฉะนั้นคนที่จะมีแฟนเนี่ยบางทีอาจจะต้องแบบทำตัวแบบสบายๆหรืออาจจะต้อง เขาเรียกว่าเปิดเผยหรือ พูดคุยกับคนที่เราชอบหรือเราเล็งๆไว้อาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าไปพูดคุยกับเขาก่อนเพราะว่าจะให้เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมองเป็นภาวะที่เธอดูสูงดูเด่น ดูมีชื่อเสียงบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้านะครับ อ่ะคราวนี้มาในด้านของคนที่มีคู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะได้คู่ มีโอกาสได้คู่ที่มีหน้ามีตาเขาเรียกว่ามีชื่อมีเสียงมี ที่น้ำหน้าถือตากับคนในสังคมนะฮะแต่ภายในครอบครัวคุณเองไม่ได้มีความสุขอย่างที่คนอื่นเห็นเหมือนการสร้างภาพอย่างโดยประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะคือคุณอาจจะได้แฟนที่ภายนอกดูดีมีเกียรติยศมีชื่อเสียงแต่ภายหลังก็หลังบ้านคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขมากนักนะอันนี้คือจะเป็นภาพรวมนะครับโอเคส่วนในด้านของความหมายของแต่ละใบนะครับในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟัง นะครับ อาจจะโดยประมาณนะครับคลิปหนึ่งสัก4ใบเพื่อไม่ให้มีเวลาที่มันเยื่อนเยอะและยาวเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้วันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ตัว Channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ